เพื่อว่าผมมาจากสปปลาวครับก็เลย
จากสปปลาว
ครับผมมาจากโล
เหมือนกันคนลาวเหมือนกันค่ะ
อ่าแม่นบ่อยู่อยู่ไสอยู่แขวงใด
ปากเซเนี่ย
ปากเซไออยู่หลวงพระบาง
หลวงพระบางเหรอ
เออ ไม่เฮ็ดโดนแล้วบ่
มาโหลดแล้วกำลังขึ้นมาจากบ้านเมื่อวานนี่
น่ะ ได้จักปีมา
สาม
สามปีแล้ว
นี่ก็หลวงพระบางคือกัน
เอ้าหลวงพระบางคือกันว้ายมาเจอในบ้านเดียวกันนี่ นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ จุดตรงกลางของกรุงเทพเลยนะครับผม ซึ่งอยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้นะทุกคนอ้อมรอบไปโดยห้างที่ชื่อดังของทางประเทศไทยเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางด้านนี้ นี่ก็จะเป็นสยามพารากอน แล้วก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์ ก็อยู่ใกล้ๆกันครับติดกันครับ Yeah อุ้ย บรรยากาศต่างกันมากครับ ข้างในแบบบรรยากาศเย็นมากครับแอร์เย็นจริงๆครับ <laughs> คือนักท่องเที่ยวเยอะมากครับนักท่องเที่ยวเยอะมากที่เป็น signature แล้วก็ที่ผมเห็นกันบ่อยเป็นเอกลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวจะชอบ ในการนั่งก็คือนั่งรถตุ๊กๆนะครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่ก็เราเดินทางมาได้ระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงสถานที่ ที่พักเป็นที่พักทานข้าวนะครับผมเพราะว่าเราขับรถมาได้ สักพักหนึ่งแล้วแหละ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดนาฬิกาช่วงกลางคืนนะครับ แจกคูปอง โอลพานอะไรดีครับ นี่ ต้องจ่ายตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันละห้าสิบบาทนะคะ ถ้ายังไม่แกะ
อ๋อ อันละห้าสิบบาท อ๋อโอเค เพื่อว่าผมมาจากสปปลาวครับก็เลย
มาจากสปปลาว
<laughs> ครับผมมาจากโล
เหมือนกันคนลาวเหมือนกันค่ะ
อ่าแม่นบ่อยู่อยู่ไสอยู่แขวงใด
ปากเซเนี่ย
ปากเซ ไออยู่หลวงพระบาง
หลวงพระบางเหรอ
เออ ไม่เฮ็ดโดนแล้วบ่
มาโหลดแล้วกำลังขึ้นมาจากบ้านเมื่อวานนี่
น่ะ ได้จักปีมา
สาม
สามปีแล้ว
นี่ก็หลวงพระบางคือกัน
เอ้าหลวงพระบางคือกันว้ายมาเจอในบ้านเดียวกันนี่
แก้งเบนเนี่ยแม่อยู่แก้งเบน
อยู่ไสเกาะ
บ้านแก้งเบนดิ
บ้านแก้งเบน
จ้าแม่นก่อนตำรวจละค่ายตำรวจใหญ่แก้งเบน
เออ แกงเบนค่ายตำรวจแกงเบน นี่เด้อไปเบิ่งอยู่ที่ช่องเฮาได้เด้อ YouTube เด้อ
อยู่ที่ว่าไหน
บ่าวเมืองหลวง
บ่าวเมืองหลวง
ป่าหลวง
บ่าวเมืองหลวงเลยพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้เด้อ
แม่แม่ทำทางชื่อแม่เด้อ
โอเค
คนบ้านเดียวกัน
โดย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 กันเด้อโอเค ยินดีได้รู้จักเด้อแม่ชื่อหยังเกาะ แม่ชื่อชื่อชื่อหยังเกาะ
ชื่อนางใส่
นางอ่าน้องชื่อหยัง
น้องชื่อหยัง
สุกอ่ายินดีได้รู้จักเด้อเฮาชื่อกูด
น้อง ไอ้กูด
โดย <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วก็เราก็จะเดินทางต่อนะครับเผอิญมาก็มาพบกับ ที่อ่าเป็นคนลาวด้วยกันนะครับที่มาทำงานที่ไทยคือ ก็มาจากสะหวันนะเขตแล้วก็ที่หลวงพระบางก็มีครับ ก็มาทำงานเป็นแม่ครัวเป็นอะไรที่นี่นะครับ นี่ครับทุกคนเมื่อกี้ก็ทานไปเสร็จหนึ่งจานแล้วก็ยังไม่อิ่มครับเลยมาลองข้าวขาหมูครับก็จะเป็นข้าวหมูกรอบครับจานละห้าสิบบาทครับเนี่ยครับก็จ่ายเป็นคูปองอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ทุกคนข้าวหมูกรอบน่าแซ่บครับนี่ครับทุกคน หลังจากที่เดินทางมานาน ภายหลังทานเสร็จก็สองจานเลยนะครับ จานเดียวไม่พอครับสองจาน โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเดินทางจากขอนแก่นนะครับ มาที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ผ่านเส้นทางมาเข้ามาในกรุงเทพแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนนั้นก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับคืนนี้ก็คงจะได้พักผ่อนก่อนเพราะว่าเดินทางมา โอ้ก็แบบนานมากครับใช้เวลาประมาณสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณหก หกชั่วโมงได้ครับหกถึงเจ็ดชั่วโมงครับเป็นการเดินทางที่นานพอสมควรครับแล้วก็รู้สึกแบบปวดปวดหลังมาอีกแล้วครับเพราะว่านั่งนั่งนานไม่ได้นะครับตื่นเต้นครับเมื่อเข้ามาในกรุงเทพมหานครแล้วก็ได้มาเห็นอ่าผ่านตรงที่จุดเป็นสยามพารากอนนะรู้สึกว่าคนจะเยอะมากแต่ว่าช่วงกลางคืนก็อาจจะไม่เยอะช่วงกลางวันเท่าไหร่นะตามที่ตามที่รู้มานะครับนั่นแหละคือก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับผมสำหรับการเดินทางมาถึงครั้งนี้ก็จบแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะไปที่ไหนก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับที่นี้ขอลาไปก่อนนะครับขอพักผ่อนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคน
เตอร์ข้างหลังนี่อันนี้สยามดิสคัฟเวอรี่
เนี่ยครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาที่
อยู่ด้านหลัง
นี่เขาเรียกว่าเป็นอาคารจอดรถสยามนะครับสยามสแควร์แม่นบ่
อันนี้สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่
สยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์นะครับทุกคนแล้วก็ข้างๆนี่ก็จะเป็นวังนะครับของสมเด็จพระเทพนะครับข้างๆเนี่ยผมก็เห็นแค่กำแพงนะครับเพราะนั่งในรถอยู่ตอนนี้นี่ก็ผมเราก็เข้ามาในใจกลางกรุงเทพเลยนะครับใจกลางจริงๆเลยนะครับโอ้แล้วสำหรับตอนนี้นะกูเองก็ได้มาถึงสถานที่แห่งนี้นี่ที่กูได้เว้ามาตลอดเนาะนั่นก็คือวัดปทุมวนารามนั่นเองเนาะซึ่งอยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้นะทุกคนอ้อมรอบไปโดยห้างที่ชื่อดังของทางประเทศไทยเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นทางด้านนี้นี่ก็จะเป็นสยามพารากอนก็จะมีอ่าเซ็นทรัลเวิลด์นะเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้นะทุกคนเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้ สยามพารากอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้างที่ชื่อดังของไทย เดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับ ที่วัดปทุมวนาราม แล้วก็ผมก็วันนี้ก็ตั้งใจจะเข้ามากราบนะครับ กราบพระเสริมนะครับ ก็เป็นวัดแห่งเดียวนะครับ ที่กรุงเทพมหานครที่ตั้งอยู่ตรงกลางกรุงเทพเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นวัดปทุมวนารามนะครับ นี่ก็เป็นรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สิบ รูปทรงลักษณะก็วัดก็จะเป็นแบบ ก็อาจจะไม่เหมือนแบบวัดที่ลาวนะครับ ก็เอาจะเป็นแบบลักษณะ หรือว่ารูปอีกหนึ่งอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับเราก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ ดีใจมากครับผม ที่จริงผมก็อยากจะดีใจมากกว่านี้นะ แต่ว่ามันดีใจภายในใจไปแล้วล่ะ <laughs> ครับ นี่ครับเราก็เดินมา นี่ก็จะเป็น เจดีย์นะครับ เจดีย์ก็จะมีเจดีย์อยู่ตรงกลางนะครับ วัดปทุม เออครับ สาธุครับ นี่นะครับผม ในที่สุดผมก็ได้มาถึงนะครับ ผมก็ได้ไปไหว้ที่พระไสยแล้วที่ขอนแก่น ตอนนี้ก็ได้มากราบหลวงพ่อพระเสริม ซึ่งผมก็ไม่ไม่คิดไม่ฝันจริงๆครับผมว่าจะมีวันนี้นะครับ ที่ได้มีโอกาสมากราบท่าน เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลนะครับผม ก็ที่นี่เขาก็จะมีข้อห้ามนะครับ ห้ามนั่งพิงนะครับ ฝาผนังวัดนะครับครับทุกคนก็ รู้สึกสบายใจขึ้นมากเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อพระเสริมนะครับ ซึ่งเข้าไปทางด้านในรู้สึกแบบสงบมากครับ สงบจริงๆ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีแบบผู้ที่เข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อพระเสริมเนาะแต่ละคนก็จะแบบนั่งสมาธิครับ นั่งเขาก็จะมีที่ให้นั่งสมาธิ ก็สำคัญคือห้ามส่งเสียงดังครับ คืองดใช้เสียงดังนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดตรงกลางของกรุงเทพเลยนะครับผม สิ่งที่เราได้ยินก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเสียงรถนะครับ แล้วก็ผู้คนช่วงนี้ก็รถจะติดมากครับ รถติดเยอะนะครับผม เนี่ยนี่ครับบรรยากาศที่นี่คือแบบนี้นะครับทุกคนแบบก็อาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับที่กรุงเทพนะครับ แต่สำหรับผมคือบอกเลยว่ามันแบบคนเยอะรถรถเยอะครับ คือก็อาจจะดูแบบมันเนี่ยเราเคยอยู่ที่หลวงพระบางใช่ไหมแล้วก็มาที่นี่บรรยากาศมันก็จะแตกต่างไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์รวมนะครับของเอ่อคนมาเที่ยวกันนะครับ เดินห้างเดินอะไรไปอย่างเงี้ยครับทั้งนักท่องเที่ยวเองแล้วก็ทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยเองนะครับที่มาเนี่ยทุกคนสำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดแบบท่องเที่ยวครับ เจอมากครับ สยามพารากอนครับ ข้างบนเนี่ยคือเนี่ยนะครับ คือคนจะเยอะมาก มีทั้งวัยรุ่นครับซะส่วนใหญ่ครับผมเนี่ยครับทุกคนสยามพารากอนครับ แล้วก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์ ก็อยู่ใกล้ๆกันครับติดกันครับ บอกแล้วว่าคนแบบเยอะมากครับทุกคนเนี่ยถ้าจะเอาจริงๆนะ คือถ้าเราจะแบบเดินเลาะน่ะมันอาจจะไม่ไม่ทันนะครับ วันนี้อย่างน้อยก็ได้มาเห็นแล้วครับว่า บรรยากาศที่สยามพารากอนเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เนี่ยข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นรถไฟ บี ที เอส นะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกันครับโอเคครับทุกคนสำหรับตัวนี้ก็เราก็เข้ามาทางด้านในของรถไฟนะครับ บี ที เอส กันแล้วนะครับ คือการที่เข้ามานะครับครั้งแรก step แรกก็คือถ้าใครไม่มีไม่มีเหรียญนะครับ คือต้องต้องแลกเหรียญก่อนนะครับ ค่าโดยสารเนี่ย ตามที่ผมรู้มาก็คือ คนละประมาณ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับผมครับ ครับตรงนี้ก็จะมีแบบจุดให้เราแลกเหรียญครับ ก็จำหน่ายตั๋วเครื่องจำหน่ายตั๋วนะครับ คนเยอะมากครับนักท่องเที่ยว เมื่อกี้ก็เราไปแลกตั๋วนะครับ ตั๋วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ข้างบนนี้แบบโหคนเยอะมากครับ จริงๆครับวัยรุ่นเต็มเลยครับนักท่องเที่ยวก็เต็มด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศข้างในครับบรรยากาศข้างในเด้อเนาะ มากอะที่แบบนี้เด้อ มันแบบบรรยากาศมันไม่ว่า คนสุ่มไล่นะทุกคน เสียงรถนี่ได้ยินตลอดเวลาเลยเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นตรงจุดที่เราจะรอ รถไฟครับมาจอดตรงนี้แล้วก็จะขึ้นนะครับ ก็ step แรกนะครับที่ขึ้นมาคือเราก็ต้องซื้อตั๋วก่อน อ่าเหมือนไปแลกตั๋วนะไม่ใช่เราก็ไปแลกตั๋วซื้อตั๋วนั่นแหละครับได้ขึ้นมาแล้วก็สแกนผ่านขึ้นมา ขึ้นมาข้างบนครับ ก็จะได้แบบ มาอยู่จุดนี้เพื่อจะรอรถไฟมานะครับ รถไฟมาแล้ว เข้าทางไหน ขึ้นแซว นี่ปะ
ต่อไป ราชดำริ Next station ราชดำริ ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ราชดำริ
ครับสำหรับสถานีที่ผมจะไปก็คือจะเป็นนี่ครับกรุงธนบุรีครับยังอีกแค่
สุรศักดิ์
อีกหนึ่งหนึ่งสถานีนะครับ เนี่ยจุดลง
This train is for บางหว้า
ฮอดแล้ว ครับ เย้ อุ้ย บรรยากาศต่างกันมากครับข้างในแบบบรรยากาศเย็นมากครับแอร์เย็นจริงๆครับ
ไม่รู้ว่าจะต่อหรือ แต่เราจะลงให้
สิ้นสุดตรงนี้ใช่ไหมครับ
นะ
รถไฟสิ้นสุดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไปอีก
นะครับทุกคน บี ที เอส ครับนั่งมาแล้วครับผม แอร์ข้างในเย็นมากครับ <laughs> ครับคนแล้วก็สำหรับตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่บริเวณของกระทรวงกลาโหมนะครับ นี่ครับคือกระทรวงกลาโหมนะครับทุกคนคือผมมาถึงที่นี่ครับ แล้วก็บรรยากาศตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของวัดพระแก้วนะครับผม วันนี้ผมอาจจะได้มีไม่ได้มีโอกาสในการเข้าไปข้างในนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแน่นอนครับก็ต้องได้เข้าไปที่วัดพระแก้วอยู่แล้วแหละ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศทางด้านนอกนะครับ คือแบบ มองคือแบบสวยมากทุกคนแบบสวยจริง ๆ ครับผม ผมไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะได้มาที่เห็นแบบวัดพระแก้วนะครับ เพราะว่า เราเองก็เนาะก็ได้เห็นแค่ในทีวีเห็นแค่ในรูปภาพแหละ แต่ตอนนี้คือได้เห็นนะครับ ศาลหลักเมือง นี่ครับทุกคนก็จุดบริเวณนี้ก็จะมีทั้งปืนก็เป็นปืนโบราณครับปืนใหญ่ปืนโบราณครับเขาวางแสดงให้เราได้เห็น แล้วก็จะมีเป็นศาลหลักเมือง ตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นศาลหลักเมืองอยู่ที่ ก็บอกว่าเป็นถนนหลักเมือง นักท่องเที่ยวเยอะครับ จุดนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ อีกหนึ่งที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็คือเป็นวัดพระแก้วนั่นเองนะครับ เนี่ยครับทุกคนโอ้ย นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยครับนักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อย ไม่ว่าจะเป็นทั้งต่างชาติแล้วก็ทั้งจีนอย่างเงี้ยก็เยอะครับ นะครับ นี่เป็นเขตบริเวณ ข้างนอกนะครับ ของวัดพระแก้วนะครับ นี่กำแพงของวัดพระแก้ว คนเยอะครับ เยอะมาก ก็ด้านขวามือก็เป็นท้องสนามหลวงครับ นี่ครับทุกคน คือนักท่องเที่ยวเยอะมากครับนักท่องเที่ยวเยอะมากมาเป็นกลุ่มกันอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนจากอะไรเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยครับแต่ที่สำคัญนะครับคือใครที่มาที่วัดพระแก้วอ่ะหนึ่งคือ การที่เรา อ่าใส่ชุดเนี่ยคือต้องใส่ส้งเป็นกางเกงครับไม่ใช่ <laughs> ใส่กางเกงขายาวนะครับ คือ ผู้หญิงและผู้ชายก็ต้องใส่กางเกงขายาวครับ ถ้าไม่ได้ใส่มาก็เขาจะมีขายที่นี่ด้วยครับ เป็นกางเกงขายาวให้นะครับ คือ ก็ดูไว้นะครับ ว่าจะเข้าที่วัดพระแก้วต้องใส่กางเกงขายาวครับให้ห้ามใส่กางเกงขาสั้นเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าชาย ต้องแต่งกายให้มันเหมาะสมนะครับ ผม เนี่ยครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวจีนเยอะครับ นี่ครับเข้าข้างใน เนี่ยครับ คือแบบถ้ามาที่วัดพระแก้วเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> เราจะเห็นนักท่องเที่ยวมา กันเยอะมากครับ เยอะจริง ๆ ยอมรับนะครับว่าเยอะมาก นี่ครับทุกคน โอ้ เป็นยังไงความความรู้สึกความรู้สึกพูดถึงความรู้สึกหน่อย รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ
ตื่นเต้นดีเนาะ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มา
อ๋อ อ่า
เจอมาที่กรุงเทพ
อืม
ก็
เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายไหมที่จะมาเนี่ย
รู้สึก น่า คิดว่า
อ่า
อยากจะ
จะมาอีก
มีโอกาสมาอีกครั้ง
อ่า เพราะว่าเนี่ยคือน้องชายผมก็มันก็จะชอบถ่ายแบบถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วยนะครับ พอดีได้บรรยากาศดี
พาลงอุโมงค์แล้วทีนี้
ครับทุกคนสำหรับในจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาจะมารอเพื่อจะไปชมวัดพระแก้วกันนะครับ ทุกคนที่อุโมงค์ในอุโมงค์นี้ก็มันก็จะจะสะดวกครับเพราะว่าหนึ่งมันก็คือสถานที่เย็นครับมีแอร์ข้างล่างด้วยครับ ก็มารอได้นะครับผมเนี่ยคนคืออีกอย่างหนึ่งที่เรามาที่กรุงเทพมหานครนะครับ สิ่งที่เป็น signature แล้วก็ที่พบเห็นกันบ่อยเป็นเอกลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวจะชอบ ในการนั่งก็คือนั่งรถตุ๊กๆนะครับผมเนี่ยครับนะครับรถตุ๊กๆนะครับเนี่ยก็จะมีรถตุ๊กๆเยอะมากครับผมก็จะมาอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาที่ที่เขาเรียกว่าเป็นสะพานพุทธนะครับ เป็นสวนสวนอะไรนะสวนอะไรยังเกาะสวนลอยฟ้าปะ
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงที่เขาบอกว่าเป็นการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ เอื้อเฟื้อโครงการสร้างสะพานและกรุงเทพมหานครปรับปรุงภูมิทัศน์และดูแลรักษาครับ เนี่ยก็เป็นสะพานสะพานพุทธนะครับ เดี๋ยวจะไปดูครับว่าเป็นยังไง ปกติที่ลาวผมก็ได้ยินแค่ชื่อนะครับ นี่ครับ ทุกคนก็เป็นนี่ครับสะพานพุทธก็มีสัญลักษณ์นะครับ ตราสัญลักษณ์ของยูเนสโกด้วยครับเขาเขียนบอกว่าเป็น Bangkok City of Design ครับ UNESCO Creative City ปี สองพันสิบเก้า ครับทุกคนผมขึ้นมาที่สวนลอยฟ้าครับสำหรับตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะมองเห็นทิวทัศน์ของกรุงเทพครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั้นแล้วก็จะเห็นมีวัดอรุณนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นจะมีวัดกัลยาเนี่ยเจดีย์อีกอย่างวัดประยูรนะครับผม แล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็ นะครับ เราจะเห็น
ตัวเมือง
ตัวเมืองแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็รถ ต่างๆก็เนี่ยคือเราถ้าเราจะขึ้นมามองดูศักยภาพ ของกรุงเทพอะ
น่าจะมาตอนเย็นกัน
ตอนเย็นก็จะสวยกว่านี้ครับ เราจะมองเห็นแบบ ช่วงตะเวนตกดินใช่ไหมแต่ว่า ผมมีเวลาคือเร่งด่วนไง <laughs> คือก็ต้องมาก่อนมาดูก่อนนะครับ ก็สวยครับแค่นี้ก็สวยแล้วท้องฟ้าวันนี้เปิดโปร่งดีมากครับ แสงแดดเจิดจ้า มากครับผม <laughs> แดดร้อน แล้วก็ทนครับ เพื่อเพื่อจะได้เห็นกรุงเทพครับ เท่าที่ทราบมาก็คือแต่ก่อนก็มันจะเป็นสะพาน ลอยหรือว่าเป็นทางด่วนเป็นเป็นทางด่วนก่อนนะครับเขาจะทำเป็นทางด่วนแต่ทีนี้ก็ก็ปล่อยปะร้างไว้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็มาทำเป็นสวน สวนลอยฟ้านี่นะครับ ครับเราก็จะเห็นแบบมีดงบงดอกไม้ข้างหลังผมนะครับ คือเป็น เหมาะกับการที่จะมาเดินชมวิวนะครับ ช่วงเย็นๆที่กรุงเทพเนี่ย
ห้าโมงเย็น
สวยมากช่วงห้าโมง ช่วงเย็นอย่างเงี้ย แต่ผมมีเวลาน้อยไง ผมก็ต้องมาตอนช่วงมันแดด จ้าๆเนี่ย <laughs> นี่เนาะทุกคนหลังจากที่ว่าเฮาย่างขึ้นมาทางด้านบนนี่เนาะเฮาก็จะเห็นมีสวนดอกไม้หลายๆหลายๆเนาะเพิ่นปลูกไว้บนนี้เนาะอันนี้อาจจะเป็นมุมอีกตึงมุมนึงที่เราอาจจะบ่เคยเห็น อ่าในกรุงเทพมหานครเนาะแล้วก็ กูเองก็บ่คิดว่ามันจะมีแบบเป็นมุมที่ว่าเราสามารถ เบิ่งได้เห็นทิวทัศนียภาพของกรุงเทพมหานครได้แบบว่าจะเห็นทางแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นทางวิถีชีวิตผู้คนการสัญจรรถรางพาหนะต่างๆ ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่า ดีเนาะ ก็นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ถ้ามากรุงเทพมหานครก็อย่าลืมอยู่ด้วยครับ เป็นสะพานพุทธหรือว่าที่สวนดอกไม้ลอยฟ้านะครับผม
อันนี้ก็ feel หนึ่งแล้วเนี่ย
ฟิวฟิวฟิวยังไง
เออร่มหน่อยมันร่มหน่อยมันเล็กไง
อ๋อโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของผมนะครับ การเดินข้ามสะพานครั้งแรกครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานนี้เขาเรียกว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับผมเนี่ยก็จะตรงกันข้ามกับสะพานพระปกเกล้า ก็จะเป็นสะพานเหล็กอย่างนี้เลยนะครับ นะครับใคร ท่านไหนที่เคยมีประสบการณ์นะครับในการเดินผ่านสะพานอย่างนี้ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับผม นี่เด้อเนาะก็ถือว่ากูก็ได้มีโอกาสมาที่ประเทศไทยแล้วก็ ถือว่าในเทอนี้มานี้เวลาน้อยเนาะมีเวลาประมาณ สองวัน แต่ก็ ไปที่สถานที่ท่องเที่ยวดังๆของประเทศไทยนี่ก็หลายบ่อนหลายจุดแล้วเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางพระทายาเยาวราช แล้วก็วัดชื่อดังต่างๆรวมถึงสถานที่ก็คือ มรดกโลกก็คืออ่าพระนครศรีอยุธยานะที่ว่าได้ไปผมก็ได้ไปเห็นเนาะ ที่ว่าในมาในครั้งนี้ก็ถือว่า ได้เห็นที่ท่องเที่ยวหลายๆอย่างแหละครับประสบการณ์หลายๆอย่างนั่นเองเนาะ ครับผมก็จะมีท่าเรือไว้บริการให้กับ อ่านักท่องเที่ยวครับ อยู่ข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นฮะ เนี่ยก็จะเป็นสะพานอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีที่ให้ให้ คนเราได้เดินอยู่ข้างๆนะครับข้างกลางก็จะเป็นรถ ผ่านครับผม ก็เดินข้ามนิดเดียวครับเนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ก็อาจจะ
นิดเดียวแต่ว่าหอบเลย
<laughs> นิดเดียวแต่มันหอบใช่ ก็แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะขุ่นๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนด้วยนะครับ แต่ถ้าปกติถ้าช่วงแบบ ฤดูหนาวอย่างเงี้ยมันจะใส กิ้งเลยนะครับ ครับผม
หน้าฝนเนาะมันก็
สำหรับการเดินทางกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ยังบ่ได้จบเพียงเท่านี้ เพราะว่ากรุงเทพมหานครนั้นกว้างใหญ่หลาย ซึ่งคลิปต่อไป อี พี ต่อไปกูจะพาทุกคนนั้นได้ไปย่างเลาะสถานที่ใดๆนั้นก็ฝากติดตามกันแล้วกัน สำหรับ อี พี นี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้ หากว่ามักก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกูด้วยเนาะเพื่อโอกาสหน้าจะได้มาเยี่ยมยามใหม่ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามช่องของกูเพื่อให้ผู้ติดตามได้พุ่งไปถึง สามหมื่น Subscribe สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปกับผมนะครับ พบกันได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปเลาะกรุงเทพมหานคร สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม